มีซอยไหนสักซอยไหม ที่ผู้หญิง สามารถเดินจากปากซอยเข้าบ้านได้ตอนสามสี่ทุ่ม หรือหลังจากนั้นโดยไม่รู้สึกกลัวอะไร
เตรียมนับถอยหลังครั้งสำคัญ สู่การแถลงนโยบายอย่างเป็นทางการของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกับพิธีเปิดโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ในรูปแบบ Virtual Event ทางออนไลน์ครั้งแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งจะได้พบกับนวัตกรรมใหม่แห่งเทคโนโลยีอัจฉริยะสุดล้ำ และความร่วมมือจากภาคประชาชนที่จะสร้างมิติใหม่แห่งความปลอดภัยจากพื้นที่สายเปลี่ยวให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ใน สิบห้า จุดพื้นที่ Safety Zone ทั่วไทยให้เกิดความเชื่อมั่น อุ่นใจ ปลอดภัยในชุมชนแล้วเราจะมาร่วม Kick Off ไปพร้อมๆกันทั้งประเทศ